สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึง ปีหน้าแล้วนะครับ พูดยาวไกลเลยเนาะนะครับ อ๋อเป็นว่าอาทิตย์นี้ก็ยังจะเป็นอาทิตย์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่นะครับ หลายๆคนก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ วันนี้อาจารย์มีแนวทางดีๆเช่นเดิมครับผมมีนะว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติรวมไปถึงฮานอย vip มาให้เหมือนเดิมนะครับ เม็ดเดียวเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เก็บเรียบตั้งแต่ฮานอยแรกไปเลยนะครับ ส่วนก่อนที่เราจะไปดูนะครับ แนวทางสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผม เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มตอนนี้ก็ยังเข้ากลุ่ม ไลน์ vip ได้อยู่นะครับ สามารถแอดไปที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ แอด เอ็น ไว้อยู่ตองเก้านะ สำหรับวันนี้เราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวันอังคารกันก่อนว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลของเมื่อวานนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับสามตัวออกสองเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับสองเก้าสี่ล่างเก้าเจ็ดนะครับ ฮานอยปกตินะครับ สามตัวออกหกแปดสามล่างออกสองสองนะครับฮานอย vip นะครับแปดสองแปดสามหนึ่งมีสัญญาณอะไรนะครับ ดูดีๆนะ นะครับ อ่ะดูดีๆนะครับว่ามีสัญญาณอะไรบ้างนะครับ นี่นะชัดเจนนะครับมีสัญญาณหาบมาด้วยนะครับเลขหาบมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวชุดข้าวต้มมัดเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เหมือนเดิมเนาะ อ่าวันนี้ก็จะเหลือแค่ห้าตัวนะครับวันนี้เหลือแค่ห้าตัวนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้อาจารย์ให้เด่นสามรองห้านะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นสองรองเก้า และฮานอย vip ให้เด่นสองรองเจ็ดนะครับ ก็จะเหลือแค่ สามห้าสองเก้าเจ็ดนะครับสามห้าสองเก้าเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสามห้า สามสอง สามเก้า สามเจ็ด ห้าสอง ห้าเก้า ห้าเจ็ด สองเก้า สองเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ไปกับตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนักลงทุนรู้ดีว่าควรที่จะตัดตัวเลขตัวไหนออกบ้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อืม นะ ชัดเจนนะครับอ่าแคปเลยนะครับแคปไว้เลยนะครับส่วนเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับถ้าจะมองประเมินจากเมื่อวานถ้ามันมีเลขหาบมาด้วยนะครับ มันจะลากมาด้วยวันนี้อาจารย์ให้สามเป็นตัวดำเนินการนะครับวันนี้อาจารย์ให้สามเม็ดเดียวเป็นตัวดำเนินการนะครับ สามเม็ดเดียวเป็นตัวดำเนินการที่จะดำเนินการท้องเรื่องวันนี้ตามฮานอยพิเศษปกติ วี พี รวมไปถึงทุกๆฮานอยเลยเอาเป็นว่านะครับสำหรับนักลงทุนรู้ดีว่าควรกดลิฟต์ยังไงแล้วก็ควรวิ่งแบบไหนให้แบบรวดเร็วทันใจนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้นักลงทุนนะครับโชคดีมีชัยแล้วก็ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่กันเนาะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ